นี่จะเป็นน้ำณปัจจุบันนะครับนี่น้ำณปัจจุบันเมื่อวันที่5 ตุลา 2565ครับน้ำณปัจจุบันครับอยู่ไอ้แก่งเลิงจานมหาสารคามครับ ขึ้นมาสูงคักครับใกล้สิฮอดคันแล้วใกล้สิฮอด คัน ถนนแล้วแต่ว่าฝั่งทางพุ่นน่าจะล้นแล้วครับเนี่ยฝั่งทางพู้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ น่าจะล้นแล้ว เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งสถานการณ์น้ำ แก่งเลิงจานตอนนี้นี่ฝั่งหนึ่งนี่กำลัง ล้นทะลักครับล้นทะลักเข้าไปในเมืองมหาสารคามครับเข้าไปในตัวเมืองแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งในซูมไปไกล เห็นแต่รถกำลัง นู่นครับ ขุดพนังกันดินอยู่ครับ กันครับ กำลังใส่รถแมคโคร กันน้ำที่กำลังทะลักอยู่ครับ บ่รู้ว่าเราจะเข้าไปใกล้ได้บ่เดี๋ยวลองขี่เข้าไปเบิ่ง ว่ามันจะเข้าไปได้บ่ นั่นครับเบิ่งครับ นี่คือแก่งเลิงจานนะครับนี่ผู้ใดเคยมาตอนหน้าแล้งจะเห็นว่ามันลึกขนาดใดลงไปนี่ นี่ครับ ทีมงานรถแมคโครทีมงานกำลังซอยกันเร่งมือ ขุดกันโต มองที่น้ำมันจะ ล้นไปครับ น้ำมันจูกับสะพานแล้ว เบิ่งครับ น้ำมันจูกับสะพาน ตรงน้ำล้นนี่หายไปแล้วครับเพราะว่าน้ำมาหลายครับบ่เห็นหม่องน้ำล้นเลยครับตอนนี้ นี่หม่องนี้จะเป็นหม่องน้ำล้นครับย้วย นี่ครับ เดี๋ยวจะเอารูปให้เบิ่ง นี่หม่องนี้จะเป็นหม่องน้ำล้นครับมันหายไปแล้วครับเพราะว่าน้ำมันสูงหลายครับ ครับมันก็จะล้นไปแล้วครับน้ำเข้าไปแล้วครับ น้ำตรงนี้นี่คือข้ามถนนไปเมื่อตะกี้ครับ ถนนที่ผมขับผ่านมาครับข้ามไปแล้วครับแล้วก็จะข้ามเข้าไปในเมืองครับ เบิ่งครับเบิ่งน้ำมหาศาลครับน้ำมวลน้ำมหาศาลเลย ที่กำลังจะเข้าไป มาที่นี่เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งครับหม่องนี้มันหลุดไปแล้วครับ มันข้ามถนนไปแล้วครับหม่องนี้มันเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะต่ำครับ ข้ามไปแล้วครับน้ำข้ามไปแล้ว โอนข้ามไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไป ถ่ายเบิ่ง ว่ามันข้ามไปจั่งใด เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ หม่องนี้คือถนนนะครับนี่ ถนนจะข้ามไปพุ้น ชื่อบ้านหยังมื้อนี้จำชื่อบ้านบ่ได้ นี่แหละครับ มันตัดผ่านไปเลยครับนี่ นี่คือมวลน้ำมหาศาลนี่ ของแก่งเลิงจานนี่ บ่รู้ว่าได้รับมาจากทางใดแน่ จากโคกกอ จากทางโคกกอครับ พุ้นละครับ ไปพุ้นละครับ ปู๊น เข้าเมือง ข้ามถนน ข้ามฟากไปแล้วครับ นี่นะครับ รายงานอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับ น้ำเมืองสารคามครับผม